ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการติดตามงานโครงการสร้างสุขด้วยสติในโรงเรียน โรงเรียนบ้านทุ่งพร้าวเพ็กกี้ฮิทค็อกได้ดำเนินโครงการสร้างสุขด้วยสติในโรงเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สองจนถึงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโดยทำกิจกรรมวันละสองเวลา คือตอนเช้าและตอนบ่าย ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ในตอนเช้าหลังจากเสร็จสิ้นการทำกิจกรรมหน้าเสาธงเพื่อเป็นการฝึกจิตใจให้โปร่งใสและสร้างสติก่อนเริ่มเรียนในวิชาแรกและในตอนบ่ายหลังจากทำกิจกรรมแปรงฟันเสร็จทุกชั้นเรียนจะทำกิจกรรมสมาธิหน้าชั้นเรียนของแต่ละห้องภายใต้การควบคุมดูแลของครูประจำชั้นมีการติดตั้งเสียงระฆังสติและเสียงระฆังสติจะดังทุกๆสิบห้านาทีมีการติดตั้งป้ายเตือนสติบริเวณอาคารและสถานที่ต่างๆเพื่อใช้เตือนสติของครูและนักเรียนนอกจากนี้โรงเรียนบ้านทุ่งพร้าวเพ็กกี้ฮิทค็อกยังได้นำกิจกรรมสร้างสุขด้วยสติมาใช้ในการทำงานของคณะครูในโรงเรียนเช่นมีการสร้างสติในตนเองในทีมและในองค์กร หนึ่ง การสร้างสติในตนเองได้แก่การรู้จักคิดให้รอบคอบก่อนพูดมีสติและระวังความคิดของตัวเองมากขึ้น สอง การสร้างสติในทีมได้แก่มีการทำกิจกรรมสมาธิก่อนเริ่มประชุมย่อยหรือการประชุมวงกลมและมีสติในการสื่อสาร สาม การสร้างสติในองค์กรได้แก่การทำกิจกรรมสมาธิเช็คอินก่อนเริ่มประชุมทุกครั้งและหลังจากเลิกประชุมก็จะมีการเช็คเอาท์และในระหว่างการประชุมก็จะมีการใช้สติในการสนทนาและการสื่อสารระหว่างการประชุมทุกครั้งการดำเนินงานโครงการสร้างสุขด้วยสติในโรงเรียนของระดับชั้นประถมวัย หนึ่ง กิจกรรมติดป้ายเตือนสติจะมีการติดป้ายเตือนสติบริเวณอาคารปฐมวัยโดยเน้นเรื่องมารยาทการพูดการใช้ภาษาฉันภาษาเธอการทิ้งขยะและระเบียบวินัย สอง กิจกรรมตั้งจิตฝึกสมาธิเช็คกิจกรรมนี้จะให้นักเรียนนั่งทำสมาธิเช็คอินและเช็คเอาท์โดยการเช็คอินคือการทำสมาธิก่อนเริ่มเรียนและการเช็คเอาท์คือการทำสมาธิหลังเลิกเรียนใช้เวลาทำสมาธิ สามถึงห้า นาที สาม กิจกรรมเดินบรรจงเสริมสร้างสติเป็นกิจกรรมที่ฝึกการเดินเป็นแถวเช่นเดินเข้าแถวกลับห้องและเดินเข้าแถวตามขอบถนนอย่างมีสติ สี่ กิจกรรมส่งน้ำส่งใจส่งสติโดยจะให้นักเรียนทำกิจกรรมส่งต่อน้ำไปทีละคนโดยไม่ให้น้ำหกผลจากการดำเนินงานกิจกรรมสร้างสุขด้วยสติ หนึ่ง เด็กปฐมวัยมีอารมณ์ที่แน่วแน่มุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานทำกิจกรรมแต่ละครั้งเมื่อเด็กมีสติมีสมาธิมีใจจดจ่อกับกิจกรรมที่ครูนำมาให้เด็กทำนั้นได้ดีเช่นกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กิจกรรมเสริมสร้างประสบการณ์ สอง เด็กปฐมวัยสามารถเสริมสร้างและควบคุมอารมณ์ตนเองได้ดี สาม การใช้สติในการจัดการเรียนการสอนทำให้เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการในการทำงานที่ดี สี่ การใช้ภาษาของเด็กปฐมวัย เด็กสามารถพูดจาไพเราะอ่อนหวานมากขึ้น ห้า เด็กปฐมวัยมีระเบียบวินัยมากขึ้น การดำเนินงานโครงการสร้างสุขด้วยสติในโรงเรียนของระดับประถมศึกษาตอนต้น ระดับประถมศึกษาตอนต้นได้ดำเนินการติดตั้งระฆังสติโดยเพิ่มในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เสียงระฆังสติจะดังทุกๆ สิบห้า นาที ในคาบที่หนึ่งจะทำสมาธิก่อนเริ่มเรียนประมาณ สองถึงสาม นาที และในตอนกลางวันก่อนเริ่มเรียนในช่วงบ่าย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จะออกมานั่งทำสมาธิบริเวณหน้าอาคารประถมเพื่อเรียกสติและพร้อมที่จะเรียนในวิชาต่อไป ผลจากการดำเนินกิจกรรม หนึ่ง นักเรียนมีสมาธิในการทำกิจกรรมและการเรียนมากขึ้น สอง การตัดสินใจของนักเรียนมีการไตร่ตรองและใช้การคิดก่อนตัดสินใจเพิ่มมากขึ้น สาม นักเรียนมีความสุขและมีสติกับการทำงาน การดำเนินงานโครงการสร้างสุขด้วยสติในโรงเรียนของระดับประถมศึกษาตอนปลาย ประถมศึกษาตอนปลายได้ทำกิจกรรมติดป้ายเตือนสติบริเวณอาคารประถมศึกษา โดยจะเน้นเรื่องมารยาทและการพูด ให้นักเรียนนั่งทำสมาธิเช็คอินและเช็คเอาท์ โดยการเช็คอินคือการทำสมาธิก่อนเริ่มเรียน และการเช็คเอาท์คือการทำสมาธิหลังเลิกเรียน ทำสมาธิในตอนเช้าและตอนบ่ายก่อนเข้าเรียน เพื่อเป็นการฝึกจิตใจให้มีความเข้มแข็ง อันจะส่งผลต่อสภาวะจิตให้มีอารมณ์เป็นหนึ่ง แน่วแน่ ไม่หวั่นไหวฟุ้งซ่าน และเป็นผู้ที่มีภาวะทางจิตใจที่เข้มแข็ง ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งต่างๆที่มากระทบความรู้สึกทางใจ ผลจากการดำเนินกิจกรรม หนึ่ง การทำสมาธิส่งผลให้นักเรียนมีเวลาอยู่กับตนเองมากขึ้น สอง นักเรียนมีความกล้าแสดงออก ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมต่างๆที่ทางโรงเรียนจัดขึ้นอย่างมีความสุข สาม นักเรียนมีระเบียบวินัยและเคารพกฎระเบียบของโรงเรียน เช่น การเข้าเรียนตรงเวลา และการปฏิบัติตามกฎของโรงเรียน การดำเนินงานกิจกรรมสร้างสุขด้วยสติในโรงเรียนของระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจะทำกิจกรรม เอ็ม ไอ เอส โดยใช้ระยะเวลา ห้าถึงสิบ นาที หลังจากเข้าแถวทำกิจกรรมหน้าเสาธงเสร็จ และในระหว่างวันทุกๆ สิบห้า นาทีจะมีเสียงระฆังสติเพื่อเตือนใจนักเรียนหรือดึงสติของนักเรียนกลับมาให้มีสติรับรู้ในการเรียน และก่อนเริ่มเรียนในตอนบ่าย จะให้นักเรียนแต่ละชั้นเรียนนั่งทำสมาธิหน้าห้องเรียนของตนเอง เพื่อให้นักเรียนมีสติและพร้อมที่จะเรียนในวิชาต่อไป ผลจากการดำเนินกิจกรรม หนึ่ง นักเรียนมีสมาธิในการเรียนมากขึ้นกว่าเดิม สอง นักเรียนมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปในทางที่ดีขึ้น สาม นักเรียนมีทัศนคติที่ดีในการคิด การพูด และมีสติในการสื่อสารและการสนทนามากขึ้น การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โรงเรียนบ้านทุ่งพร้าวเพ็กกี้ฮิทค็อกได้ให้คณะครูและบุคลากรปรับเปลี่ยนแผนการเรียนรู้ เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เพื่อให้สอดคล้องกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในยุคปัจจุบัน คือ ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เน้นการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงของตนเอง และนอกจากนั้นคณะครูทุกท่านได้มีการนำกิจกรรมและสื่อต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ Active Learning ที่เน้นให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เข้ามาสอดแทรกในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาของตนเอง การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ของระดับชั้นประถมวัย ในระดับประถมวัยได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยจัดกิจกรรมผ่าน หก กิจกรรมหลักสำหรับเด็กประถมวัย เพื่อพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ได้แก่ กิจกรรมการเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง และกิจกรรมเกมการศึกษา ผลการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning หนึ่ง นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง สอง นักเรียนสามารถคิดวิเคราะห์ และแยกแยะได้ด้วยตนเอง สาม นักเรียนมีระเบียบวินัยมากขึ้น การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น ครูผู้สอนในแต่ละรายวิชาดำเนินการจัดทำแผนการเรียนรู้แบบ Active Learning ให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติ ฝึกลงมือทำ สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง โดยมีครูเป็นผู้ชี้แนะ และให้คำแนะนำ ด้วยกิจกรรมและเทคนิคการสอนที่หลากหลาย เช่น การสร้างสถานการณ์จำลอง การใช้เกม และใช้สื่อนวัตกรรมทางการเรียนรู้ ผลจากการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning หนึ่ง นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติและลงมือทำ สอง นักเรียนมีความสุขและสนุกในการเรียน สาม นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนมากขึ้น การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ระดับประถมศึกษาตอนปลาย ได้ดำเนินการจัดทำแผนการเรียนรู้แบบ Active Learning เน้นกระบวนการเรียนรู้มากกว่าเน้นเนื้อหาวิชา เพื่อช่วยให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้ หรือสร้างความรู้ให้เกิดขึ้นกับตนเอง ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านสื่อหรือกิจกรรมการเรียนรู้ ที่มีครูผู้สอนเป็นผู้แนะนำ กระตุ้น หรืออำนวยความสะดวกให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ โดยนำกิจกรรม เอ็ม ไอ เอส เป็นกิจกรรมเพื่อนำเข้าสู่บทเรียน ผลการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning หนึ่ง นักเรียนมีความสนใจและตั้งใจในการเรียนมากยิ่งขึ้น สอง นักเรียนได้เรียนรู้ในรายวิชาต่างๆ ตามกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ครอบคลุมทุกวิชา การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ระดับชั้นมัธยมศึกษา ครูประจำวิชาแต่ละท่านมีการปรับประยุกต์ใช้แผนการสอนแบบ Active Learning เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน มีการใช้เทคนิคต่างๆ ที่กระตุ้นให้ผู้เรียนได้แสดงออกซึ่งความสามารถเข้ามาช่วยในการสอน เช่น การใช้เพลง การใช้เกม สื่อต่างๆ ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือทำด้วยตนเอง โดยมีครูเป็นผู้แนะนำและให้คำปรึกษา ผลการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning หนึ่ง นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนมากขึ้น สอง นักเรียนมีความกล้าแสดงออกและให้ความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอนมากขึ้นกว่าเดิม สาม นักเรียนได้รับความรู้จากการจัดกิจกรรมที่หลากหลายของครูผู้สอนและยังมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนในวิชานั้นๆด้วย สี่ ผู้เรียนมีการสร้างองค์ความรู้และจัดกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเอง ห้า ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุขและเกิดทักษะในการทำงานร่วมกันเป็นทีมและมีการคิดแก้ปัญหาต่างๆได้ด้วยตนเอง